สวัสดีครับ ช่องทีเด็ดขอบสนามวิเคราะห์วิจารณ์ให้ทัศนะฟุตบอลและการสำคัญทั่วทุกมุมโลกไม่พลาดนะครับ ทีเด็ดดีๆแบบนี้สามารถกดติดตาม กด subscribe เข้ามาได้โอกาสชนะถึง แปดสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็คัดมาแล้วแบบนี้ทุกวันวันละสองตัววันละสองคู่ตามกันมาได้นะครับ สายเชียร์ฟุตบอลไม่พลาดเชียร์ไปกับเรานะครับโปรโมชั่นค่อนข้างดีเลย แจกสัปดาห์เป็นแสนต่อบินเราให้แน่ๆอยู่แล้ว ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ยิ่งช่วงนี้ใกล้สิ้นเดือนละใครมีตัวเลขอะไรดีๆก็เด็ดๆนี่มาจิ้มกันได้เลยจ่ายบาทละร้อยนะเข้ามาดูก่อนสนใจนะฮะคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอเข้ามากันได้เลยส่วนทีเด็ดเราคืนนี้ครับจะไปที่โคป้าลิเบตาโดเรสนะครับโบคาจูเนียร์เจอโมนาคัสนะฮะราคาเปิดมาเจ้าบ้านต่อลูกครึ่งนะ แมตช์ที่แล้วโบคาจูเนียร์เนี่ยอืมฉันเสมอไปศูนย์ศูนย์นะอ๋อโดนใบแดงสองใบนะฟุตบอลลิเบตาโดเรสเดือนสี่วันที่เจ็ดนะอืม มาดูผลงานของเจ้าบ้านกันหน่อยโบคาทีมดังจากอาร์เจนตินานะครับเมื่อก่อนมาราโดน่าก็อยู่ทีมนี้นะสิบเกมหลังล่าสุดมีชนะ ห้าเสมอหนึ่งแพ้ไปสี่ ผลงานช่วงหลังไม่ค่อยดีเท่าไหร่แพ้โกดอยคูด สี่ศูนย์ แล้วอะนะเกมที่แล้วนะเสมอลาโนสิบเกมหลังบวกสี่เสมอสอง แล้วก็เสียไปสี่เกม ห้าสิบ ห้าสิบ อยู่นะครับ ผลงานโบคาจูเนียร์ในบ้านสิบเกมหลังอู้หกเกมหลังเล่นดีไม่แพ้ใครนะครับมีชนะห้าเกมต่อเนื่องเสมอสองแล้วก็แพ้สามเกมก่อนหน้านี้ไม่ค่อยดีนะเสียมาห้าเกมรวดเลยแต่ต้องบอกว่าห้าเกมหลังเล่นดีจริง ล่าสุดเสมอลานุสแล้วก็มีชนะโคโลโคโลนะ ก็ทำให้ห้าเกมหลังบวกไปสามแล้วก็เสมอสองโดยรวมในบ้านอาจจะไม่ค่อยดีนะครับสิบเกมอะแต่ช่วงหลังห้าเกมต้องบอกว่ากราฟกำลังขึ้นมาเลยนะกำลังคืนฟอร์มนะมีความมั่นใจค่อนข้างเยอะเลยอย่างเงี้ยนะ ส่วนผลงานทีมเยือนนะครับโมนาคาทีมจากเวเนซุเอลาสิบเกมหลังล่าสุดชนะสองเสมอสองแพ้ไปหกผลงานไม่ค่อยดีบวกสี่เสมอหนึ่งเสียไปห้า สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็เกมเยือนของโมนาคัสสิบเกมหลังชนะเกมเดียวเสมอสองแล้วก็แพ้ไปถึงเจ็ดเกมเกมเยือนไม่ดีครับบวกสองเกมมีเสมอสองแล้วก็ที่เหลือเสียหมดเลยนะ ก็ถือว่าโมนาคัสน่าจะเป็นรองค่อนข้างเยอะนะเจอในบ้านโบคาจูเนียร์นะฮะขังเหลือเกินช่วงหลังห้าเกมก็เล่นดีขึ้นเยอะด้วยมีแฟนบอลมีเสียงเชียร์ด้วยนะมีโอกาสที่โบคาเก็บชัยได้สูงราคาเปิดมาลูกครึ่ง หนึ่งจุดเก้าสี่ นะฮะแล้วก็ราคาลูกควบ หนึ่งจุดเจ็ดศูนย์ ผมว่าไปเล่นราคาลูกควบดีกว่ามีโอกาสชนะสูงนะแต่ก็ต้องลุ้นลูกสองเอาไงนะคิดว่าถ้าลูกแรกมาไวลูกสองมานะครับเชียร์โบคาจูเนียร์ได้เลย ส่วนคู่ที่สองฮะก็ยังอยู่ที่โคป้าลิเบอร์ตาโดเรสนะฮะโคโลโคโลนะฮะเจอเปไลล่านะครับก็ราคาเปิดมาโคโลโคโลต่อหนึ่งลูกนะใครเจอกันมาอยู่นะครับเดือนสี่เสมอกันไปหนึ่งหนึ่งนะบอลเมกาต้ายิงไม่ค่อยเยอะเลยคู่เมื่อกี้ก็ยิงไม่ไม่เกินสองลูกนะ สิบเกมหลังล่าสุดโคโลโคโลนะฮะมีชนะสามเสมอสี่แล้วก็แพ้ไปสามเกมสิบเกมหลังล่าสุดบวกสองเกมเองเสมอไปสามเกมแล้วก็เสียไปสี่เกมนะครับอัตราการบวกไม่ค่อยดีเย่าเยือนนะ ยิ่งห้าเกมหลังเนี่ยชนะเกมเดียวบวกเกมเดียวนะสำหรับโคโลโคโลนะ ส่วนเกมในบ้านสิบเกมหลังล่าสุดมีแพ้ไปสามเกมเสมอสองชนะห้า ห้าเกมหลังชนะสามแพ้สองก็ดูดีขึ้นสำหรับฟอร์มนะครับแต่โดยรวมสิบเกมหลังล่าสุดบวกสามเกมเอง เสียไปแล้วหกเกมนะทีมดังจากชิลีนะโคโลโคโลโดยรวมแล้วไม่ค่อยบวกเลยนะฮะบวกน้อยแต่ฟอร์มพอได้นะครับ เปเรล่าทีมเยือนสิบเกมหลังล่าสุดจากโคลัมเบียนะมีชนะสี่เสมอสองแพ้สี่ บวกไปแล้วห้าเกมเสียไปสี่เกมถือว่าฟอร์มดีแล้วก็บวกดีด้วยครับทีมดังจากโคลัมเบียนะเปเรล่าสิบเกมหลังล่าสุดชนะสองแล้วก็เสมอสามแพ้ไปห้าเกมบวกไปหกเกมเสียสี่เกมถือว่าตัวเลขของเปเรล่าดีเลยไม่มีต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยฟอร์มก็ถือว่าใช้ได้แต่ต้องบอกว่าเกมเยือนห้าเกมหลังเก็บชัยไม่ได้เลยนะฮะ ก็ต้องระวังหน่อยมีโอกาสปะเนี่ยมีโอกาสโดนเหมือนกันนะสำหรับเปเรล่า เออต่อลูกหนึ่งค่อนข้างแรงโคโลโคโลก็ไม่ได้บวกดีขนาดนั้นนะฮะมาดูราคากันหน่อย ราคาเปิดมาหนึ่งลูกเจ้าบ้านได้เต็มนะครับลองได้ หนึ่งจุดแปดสี่ ต่อเจ้าบ้านขึ้นครบลูก หนึ่งจุดแปดหนึ่ง ลองได้เต็มนะคู่นี้ผมมองว่าเปเรล่าน่าจะสู้ได้นะเลือกลองลูกเลยถ้าจะโดนก็ต้องโดนสามถึงสองเม็ดนะฮะก็คิดว่ามีโอกาสยากเปเรล่าฟอร์มดีบวกดีครับคิดว่ามีโอกาสจบเสมอสูงแพ้หนึ่งลูกไม่เสียเชียร์ทีมเยือนได้เลยทีเด็ดฟุตบอลนะฮะลิฟตาโดเรสโคป้าวันนี้ชอบตามกันมาได้คู่แรกก็ยังมองว่าโบคาจูเนียร์เล่นในบ้านแข็งแกร่งนะมีโอกาสเก็บชัยได้สูงเชียร์ได้ครับส่วนคู่ที่สองก็น่าเชียร์ทีมเยือนเปเรล่านะมี หนึ่งเม็ดไม้ตุนในกระเป๋าแล้วนะต้องโดนถึงสองเม็ดนะคิดว่าโอกาสโดนสองเม็ดยากนะครับทีมเยือนฟอร์มดีบวกดีด้วยครับเชียร์เปเรล่าได้วันนี้ชอบตามกันมาได้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยสวัสดีครับ